สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ประเทศอินเดียค่ะ พบกันเช่นเคยกับสถานีอินเดียนะคะ ที่นี่เมืองราชมันดี รัฐอานธรประเทศ อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอินเดียค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ นี่ก็ออกมาข้างนอกมาตลาดเหมือนเดิมนะคะ แต่ ธรรมดา ออกมาจากโรงงานแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายนะ วันนี้เลี้ยวขวามานะคะ มาราชมันดีนะ มาซื้อ พวกผักอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ได้ไปซื้อปลานะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเว้นไปสักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าปลาแพงมากช่วงนี้นะแต่กินกุ้งกินไก่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวนี่จะพาเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ถ่ายรูปไม่ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยได้เยอะนะคะ เกรงใจเขานะอันดับแรกเลยนี่ก็มาเจอขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่ายเนี่ยเมื่อก่อนนะที่โรงงานนะนี่ปลูกไว้เยอะนะแต่เดี๋ยวนี้ปลูกไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าลิงรื้อหมดนะคะ ไม่ทันลิงนะต่อไปก็จะเป็นบกชอยนะคะบกชอยก็มีให้ซื้อนะวันนี้นะลำไยนี่เป็นของไทยรู้ไหมคะ import จากไทยเลยนะเขาบอกว่าอะไร from Thailand นะเนี่ยลำไยเนี่ยจากไทยนะคะกิโลละเท่าไหร่รู้ไหม499 รูปี หลังจากซูเปอร์มาร์เก็ตเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะไป อันนี้ชื่อซูราบินะอันแรกนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะพาไป ชื่ออะไรแล้วนะรีแลนด์อ๋อรีแลนด์นะคะ ตรงนั้นนะแต่ทางไปรีแลนด์นะคะ นี่ต้องผ่านอันนี้เลย และตั้งใจนี่แหละ ตั้งใจมาผ่านถนนเส้นนี้นะคะ เดี๋ยว จอด ก่อนนะคะ ตรงนี้นะ ลงไปดูข้างล่างกัน เออเนี่ย can park and can walk right?
Yes.
ก็ลงมาดูบรรยากาศด้านล่างนะคะ ว่าเป็นยังไง ว้าวนู่น ตอน ครั้งที่แล้วก่อนนู่นนะคะนานมากแล้วนะ ไม่ได้พามาแถวนี้ นู่นนี่ไปตรงนู้นนะคะ ไปตรงนู้นนะ นี่ตรงนี้นี่มันเป็นสะพานรถนะคะ ตรงนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะเป็นสะพาน ทางรถไฟนะคะ ส่วนตรงเนี้ยเป็นทางรถยนต์นะคะ ดูบรรยากาศแถวนี้หน่อย โอ้กั้นจะสูงเลย เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆนะคะ เป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศตรงนี้โอ้สวยมากเลยอะ นี่ไม่ได้มาตรงนี้นานมากแล้วนะคะ ถ้าใครได้ชมคลิปเก่าๆของนี้นะ แถวเนี้ยน่าจะหลายเดือนแล้วแหละเกือบปีแล้วนะคะ ที่ไม่ได้มาเนาะ พอดีวันนี้มาซื้อของแถวนี้นะคะ ก็เลย แวบมาสักหน่อยนึงมันเป็นทางผ่านนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะไปรีแลนซ์นะคะ เมื่อกี้ออกมาจาก ซูราบินะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งหมดนะ ส่วนมากนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอนะคะ ถ้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะ แต่ถ้าตลาดข้างนอกๆเนี่ยโอเค นั่นนี่สามารถถ่ายให้ดูได้นะคะ บรรยากาศตรงนี้โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย เหมือนเขาจะกำลังปรับปรุงนะ ตรงนี้นะ พัฒนาเรื่อยๆนะ เมื่อก่อนไม่ได้มีแบบนี้นะคะ อันนี้ทำแบบเหมือนกับ ทำที่นั่งใหม่นะ ที่เดินเล่นทำใหม่นะคะ น้องเด็กอินเดียก็มาถ่ายวิดีโอกันเยอะเลย แถวนี้นะคะ จะเป็นส่วนรวมของวัยรุ่นเหมือนกันนะวัยรุ่นชอบมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันนะคะ ฮะ 50 รูปีอ๋อมาเจอเขาขายหางนกยูงด้วยนะคะ หางนกยูงบ้านนี้ของแท้นะ เพราะว่านกยูงยังมีอยู่เยอะนะคะ แต่นี่ไม่สามารถเอากลับไทยได้แน่เลยเพราะก็เลย ไม่ซื้อดีกว่านะ <laughs> ชวนน้องคนขับรถเขาเดินมาเล่นนะคะ กำลังสร้างนะคะกำลังสร้างกำลังพัฒนาเลยตรงนี้ โอ้รูปปั้นเยอะแยะเลย ที่จริงเขายังไม่ให้เข้ามั้งเนี่ยน่ะ แต่เราก็ อุตริเข้ามาก่อน <laughs> เยี่ยมมาก ย้อนแสงนะคะ ขออนุญาตมาถ่ายรูป เขาคือชื่ออะไรนะเมื่อกี้นะมัน เป็นของศาสนาฮินดูนะคะ เด็กบอกแล้วแหละเมื่อกี้แต่นี่จำไม่ได้ ชื่อเขายาวเหลือเกินนะคะ น่าจะเป็นบุคคลสำคัญแหละ ถ้าไม่สำคัญไม่มีประวัติศาสตร์ เขาก็คงไม่มาปั้นไม่มาทำรูปปั้นอยู่แบบนี้นะคะ คิดว่านะนี่คิดว่านะ อย่าเชื่อนี้ทั้งหมดนะนี่ก็มั่วไปนะ ตรงไงเห็นรถวิ่งไหมรถวิ่งรถวิ่งรถวิ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้จะพาไปโน่นนะ ไปทางรถไฟนะ ใครที่ชมคลิปนี้บ่อยๆนะคะ จะเห็นนะเมื่อก่อนอันนี้พามาทางรถไฟนะคะ ตรงโน้นน่ะจะคนเยอะกว่านี้ ตรงนี้เพิ่งพัฒนานะคะ ยังไม่เปิดให้บริการด้วยซ้ำไปนะ แต่ตรงโน้นอ่ะ มันมีคนเยอะแล้ว เป็นสะพานนะคะ ตรงนี้ลืมบอกไปตรงนี้เรียกว่าแม่น้ำโคตาวารีนะคะ วันก่อนมีลงช็อตให้ดูแล้วที่ นี่นั่งเครื่องบินมาจากไฮเดราบัดนะนี่ก็มีโอกาสได้ถ่ายจากมุมสูงนะคะ แม่น้ำโคตาวารีนี่แหละ สวยมาก ไปไปไปเดี๋ยวพาไป ใกล้ๆซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จะเป็นสะพานรถไฟนะ ฝั่งขวาเป็นสะพานรถไฟนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นสะพานรถยนต์ข้ามแม่น้ำโคตาวารี สุดยอด How many kilometer?
3 kilometer.
3 kilometer from this side go to this side.
3 kilometer.
3 kilometer, about 3 kilometer. โอ้ นู่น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 รถไฟนี่เห็นนะตอนนี้แต่ไม่รู้ท่านผู้ชมได้เห็นหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ ลืมบอกไปนิดนึงนะคะว่าสะพานข้ามแม่น้ำเนี่ยจะเชื่อมต่อระหว่างเมืองราชมันดีนะคะ
Sure.
ไป
In city นะ not very long.
เมืองวิเจวา ดา นะ ไปวิเจวาดาไป หลายๆที่นะคะ ไปไฮเดราบัด ไปเชนไนนะคะ ไปได้นะ คนเยอะมากเลย ไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่านะสะพานรถไฟ เพราะว่าเด็กบอกว่า เส้นทางนั้นนะก็ปิดปรับปรุงนะคะ ว้ายไม่น่าพลาดเลย ชัวร์นะริเวอร์ชัวร์นะ
Yes,
นี่ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยแคนบาบู
no, it's
อ๋อ
working.
ไหน working cannot go inside อ่ะ นี่
Yes,
อ๋อ อ๋อ โอ้เขาทำถนนอยู่จริงๆด้วย เข้าไม่ได้นะคะสะพานรถไฟเข้าไม่ได้ พลาดแล้ว โอเค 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 No, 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 no.
That's it going
That's
inside temple and going.
Can walk, right?
Ah, yes, ma'am.
จอดจอดจอด คนเยอะนะคะตอนเย็นๆเขาจะเดินมาเที่ยวกันแถวนี้แหละเยอะมากเลย เข้าไม่ได้นะคะ โอ้ยเสียดายมากเลย เสียดายเสียดาย <laughs> เด็กของเรา น้องคนขับรถเราก็มีความพยายามมากเลยปะ อะ แค่นั้นอ่ะ ไม่ได้นะคะ เข้าไม่ได้เสียดายจัง อ๋อ เปอร์เซ็นต์แอป อะไรคืออะไร
Working income.
อ๋อแค่นั้นอ่ะ พลาดเลยนะคะ ที่จริงสะพานนี้สวยมาก แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะประมาณสัก6 เดือน <laughs> 6 เดือน เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะคะ ไปดูวัดหน่อยวัด ตรงโน้นจะเป็น ลุงก็บอกว่าเมื่อกี้เข้าไม่ได้ลูก เขา <laughs> ทำอันนั้นอยู่ก่อสร้างอยู่เขาทำใหม่อยู่เข้าไม่ได้ ถ่ายวิดีโอไม่ได้ตอนเนี้ย มันไม่สวย แล้วก็โอเค เดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่านะคะ นี่ไงลงได้อยู่ที่วัดเนี่ย ทางลงวัดนะคะ ประตูวัดทางนี้ สวยเหมือนกัน เดี๋ยวลองลงมาดู เอ๊ะไม่พลาด100%นะคะ <laughs> ยังมีให้เราดูอยู่สักประมาณ 70%นะนี่ลงมาได้ ตรงนี้เป็น ใช่ ตรงนี้วัดนะคะ วัดเนี่ยจะยาวไปถึงนู้นเลยนะเนี่ยยาวไปถึงฝั่งนู้นนะคะ ตรงนู้น วันก่อนนี้ก็เคยเดินไปนะฝั่งนู้นนะเป็นวัดเป็นที่บูชาของเขานะล้วนๆเลย อันนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาจะปรับปรุงอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตบูชาพระศิวะ หน่อยนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเคนะคะทำบุญเสร็จแล้วนะ ก็ไปต่อไปต่อไปต่อ อู้สวยมาก นัววัดนะคะ วัดทอดยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ตรงช่วงที่เขาอาบน้ำนะคะ เราไปถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้นะ เพราะว่าวัฒนธรรมของที่นี่นะคะ ผู้หญิงเนี่ย อาบน้ำอาบท่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้นะ <laughs> เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องถ่ายมาทางนี้นะคะ มาทางวัดทางนี้เนาะ ตอนนี้รอรถไฟอยู่นะคะ รอรถไฟสักหนึ่งขบวนนะ ไหนๆก็มาแล้วนะ ก็ประมาณ10 นาทีนะคะ จะมีหนึ่งขบวนก็10 นาทีก็จะมีมารอบหนึ่งนะ มาแล้วเสียงรถไฟมาแล้ว ยาวไหมขบวนนี้ดูก่อน โอ้ ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ เป็นรถด่วน เรียบร้อยไปหนึ่งขบวน แล้วเราก็ได้เวลากลับบ้านนะคะ มารอรถไฟหนึ่งขบวนนะ10 นาทีจะมาหนึ่งขบวนนะคะ โอเค รถไฟก็ได้ดูแล้วนะคะ วันนี้มาครบนะทั้งรถยนต์นะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นรถยนต์เดี๋ยวชี้ให้ดูอีกที ฝั่งนู้นนะคะนู้นจะเป็นรถยนต์นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นรถไฟนี่ไง โอเค ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ มาอุบรรยากาศร่มรื่นมากเลย ร่มรื่นมาก ไป go back. What name เนี่ย this temple? ศิวะ temple อ๋อเป็นวัดของพระศิวะนะคะ เล่นกันน่าสงสาร กลับนะคะ ได้เวลากลับนะ นี่เขาขายอะไรอ่ะ What is it? ปานิปุรีเหรอ You can eat อ่ะ No อ่ะ Not eat อ่ะอ๋อ this Sam no อ่ะอ๋อ ไม่กินนะคะ ชวนน้องเขากินปานิปุรีก็บอกเขาไม่ใช่เวลากินเนาะ <laughs> ไม่เหมือนเรานะ กินได้ทุกครั้งไป <laughs> กินได้ทุกเวลา โอ้กลับกลับกลับไป เดินกลับนะคะ ตรงนี้เป็นเมืองราชมันดีนะคะ และแถวนี้เป็นจุดเช็คอินที่ แบบคนเยอะมากนะคะ เดินข้ามถนนที่นี่ก็ต้องแบบนี้นะคะ เดินมั่วไปเลย ถ้าไม่มั่วเราจะไม่ได้ข้าม มั่วๆไป คลิปนี้นี่ก็ต้องจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากสถานีอินเดียด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดนี่ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ